มื้อนี้ว่าสิแกงหน่อไม้หาหน่อไม้มาได้หน่อเดียวจ้ะพี่น้อง แกงสารพัดผักนี่ล่ะใส่ผักรวมๆไป แกงอ่อม แกงเปิดน่ะล่ะแต่ว่าใส่หมูนำใส่บักอื้อหน่อยหน่วยหนึ่ง นี่สารพัดผักที่สิต้องใส่ ผักก้านตรง ผักผงชูรส ผักใส่ สารพัดผัก กินเองดอกเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้หมู่กินนำดอก มักอันใดก็ใส่อันนั้นล่ะจ้า ข้อยมักแบบนี้ล่ะมักผักหลายๆมักใส่ผักใส่กับผักอันชูรสแหน่ผักขาแหน่จ้ะ เมนูสารพัดผัก นี่พี่น้อง ข่อยไปแง่มดแดงห้างเดียวเด่น ห้างเดียวได้ฝ้ายหนึ่งนี่ แถมเฮียอีกต่างหาก อันคันบ่เฮียก็สิได้หลายกว่านี้หน่อยหนึง ข่อยบัดไปเฮ็ดเฮียพี่น้องเอ้ยวางกะตาลงขวม ข่อยเศร้าเอาน้ำเงินขี้เงียโจนว่าไข่มันก็พอได้ใหญ่นี่จักหน่อยมันจังสิใหญ่ไข่หมอกำลังน้อย ฝนกำลังมาตกใส่อีกพู้นละ อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งน่ะสิใหญ่จ้ะ อันเขาบ่มาลักแง่ไปก่อนเด้อ อันอยู่น้ำสวนข่อยเขาก็ยังอันเด้ไม่สาวเขามาแง่เลยพี่น้อง อันคนมาหาไข่มดแดงขายนะ นี่ล่ะข่อยสิใส่อัน แกงหน่อไม้ข่อยนี่ หน่อไม้หน่อเดียวของข่อยนี่ล่ะ แต่พอแซ่บบ่กินคือเก่าล่ะเจ้าของเฮ็ด มันบ่มีกับข้าวพี่น้องเขาก็เลยไปหาหน่อไม้นี่มาหน่อหนึ่ง เขาว่าสิแกงใส่ผักใส่หญ้าล่ะ เป็นตาแซ่บบ่น้อพี่น้องเอ้ยทั้งแกงทั้งอันนี้ล่ะ ผักสุกแล้วก็สินี่ล่ะใส่อั่น ผักอีตูผักขะแยงผักขา ตั้งแต่หอมมันยังใส่สารพัดหอม ผักขาผักขะแยงผักอีตู ใส่นำกันไป มาก็กินได้ตัว เฮ็ดเองกินเองเนาะพี่น้องเนาะ ซีมเบิ่งล่ะเด้อแซ่บอยู่จ้ะ